เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ Sawada Chanel มีงานนิดหน่อยนะครับ ก็วันนี้อย่างที่เห็นเลยนะครับ เราเปิดคลิปมาแบบมีประตูหนึ่งบานนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำการติดตั้งวางอยู่ตอนนี้เลย วันนี้ผมมีหน้าที่ต้องไปทำการติดตั้งประตูนิดหน่อยนะครับ โดยที่วันนี้เราก็ได้ทำการเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เตรียมเอาบานประตูนะครับ ไปติดเข้ากับวงกบประตู พอดีว่าบ้านคุณยายนะครับ ประตูพังนะครับ แล้วก็มันผุมันโดนฝนโดนแดดจนผุกร่อนแล้วก็เริ่มพังใช่ไหมเสร็จแล้วมีงูเข้ามาในบ้านครับ ผมก็เลยทำการซื้อประตูใหม่มา แล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมไปติดกันดีกว่า พังมาเชียว อุ้ย อือหือ แสงนี่แยงตา โอเคตรงนี้ครับประตูที่พัง ก็เดี๋ยวเราต้องทำการเอาประตูเก่าออกก่อนนะครับ สกรูพวกนี้เนี่ยขันออกให้หมดเลย เจองานหนักอีกแล้วอ่ะ สนิมมันกินหมดเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนบานพับใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็แกะไอ้เจ้าสกรูมันทิ้งให้หมดก่อน ยังมองไม่เห็นเลยว่าปลายสกรูมันอยู่ไหนบ้างเนี่ย โค่นไหมเนี่ย อุ้ย ข้างล่างมันเสียนะครับ มันแกะไม่ได้แล้วมันขาดหมดแล้ว จะตีทิ้งกันแล้วกัน เรียบร้อยครับ โยกแม่งออกเลยแล้วกัน ไม่แปลกใจทำไมแม่งหนัก <laughs> แม่งโมดิฟายเยอะจัดเลยตัวนี้หลังจากฉีดสเปรย์ไปนะครับ ก็ทิ้งพักแล้ว ผมก็ไปซื้อบานพับมานะครับ ตอนแรกว่าซื้อพวกบานพับของประตู UPVC นะที่มันเป็นปีกผีเสื้อ แต่ว่าไม่มีก็เลยใช้บานพับธรรมดาแล้วกันเนาะ ตอนนี้มันก็เริ่มจะกัดสนิมไปเรียบร้อยเกือบหมดแล้วนะครับ ความสะอาดแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมเอาบานประตูมาทาบ แล้วก็ลองติดประตูเข้ากับบานพับกันดีกว่า ข้างล่างแปดสิบข้างล่างได้แต่ข้างบน ข้างบนไม่ได้นะครับตอนนี้ตัวประตูเราเนี่ยมันเป็นประตูแปดสิบ สองร้อยนะซึ่งประตู พี วี ซี อย่างเงี้ยไม่ต้องไปถามมันหรอก มันเป็น UPVC นะครับมันออกจากโรงงานมามันสองร้อย แปดสิบ สองร้อยแน่ๆครับกว้างแปดสิบสูงสองร้อยแน่ๆแต่วงกบเราเนี่ยด้านบนเนี่ย แม่งหายไปเซนหนึ่ง เห็นไหม มันไม่ได้ครับมันต้องใส่ข้างบนเนี่ยออก เข้าปาก ให้ตายเหอะ ถามตรงๆเหอะนะ นี่ติดประตูหรือ อยู่โรงเลื่อยวะเนี่ย <laughs> กลายเป็นสีเหลืองเลยอะ ประกายสีทองว่ะ บอกได้คำเดียวครับว่า เหนื่อย ร้านมันให้เป็นสกรูไดวอลมาด้วยนะครับเนี่ยมันจะเป็นสนิมง่ายเนี่ยสกรูดำอ่ะ ไม่น่านานสนิมขึ้นแน่ๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเราทำการติดทางด้านของบานพับนะครับเข้าไปกับตัวประตูก่อน ผมไปวัดมาแล้ว แล้วก็ต้องใส่ทางด้านของวงกบประตูเพิ่มอีกเยอะเลยนะครับเพราะว่าบานแปดสิบแต่วงกบแม่งไม่ได้เลย โอเคผมวัดเป็นระยะตรงนี้มานะครับมันน่าจะได้ ตำแหน่งพอดีเราก็จะได้ขึ้นไปแบบนี้ เป็นประมาณนี้แล้วกัน โอ้ย แดดจังร้อน โอเคเราทำการติดทางด้านของบานพับนะครับที่ตัวประตูเรียบร้อยแล้วก็เราจะเอาบานพับเนี่ยยิงยึดเข้ากับตัว วงกบอีกทีนึงซึ่งวงกบเนี่ยฝั่งนี้แม่งยังไม่ได้เลยครับปิดไม่ได้ที เริ่มโมโหแล้วสิวก็ไม่มีด้วย โอเค เดี๋ยวเตรียมติดประตูดีกว่า หมดแรง ทำตั้งแต่เช้าครับแดดร้อนมาก <laughs> นั่งพักแป๊บ โอ้ ได้แล้วครับได้บนได้ล่างแล้ว ตอนนี้ประตูมันก็ให้น้ำหนักตัวเองได้แล้วนะเพราะว่ามีตัวยึดละ ปิดได้แล้ว เพื่อ โอเคขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็เตรียมตัวติดลูกบิดกันดีกว่านะครับ
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้การติดตั้งประตูของ Sawada Channel ก็ ขอเตรียมตัวลาไปก่อนแค่นี้ละกันนะครับผมไปล่ะเจอกัน บิลิบิลิ